วันปรนนาเนี่ยแหละเป็นการกล่าวโทษซึ่งกันและกัน อ่าใครมีโทษอะไร ก็ ชี้กัน แต่ชี้กันด้วยฐานะห้านะหนึ่ง การจริงหวานประโยชน์เมตตาต้องประกอบด้วยธรรมห้าประการนะถึงจะตักเตือนแนะนำบอกกล่าวกันได้ เราก็สามารถเอานำไปใช้ได้นะ ถ้าเราจะปรารถนาดีจะพูดกับใครและแนะนำใครหรือชี้โทษชี้ประโยชน์ใครเขาเนี่ยต้องมีธรรมห้าประการเนี่ย เป็นตัวช่วย เรื่องจริง ถูกการสำคัญข้อนี้ บางทีเรื่องจริงแต่มันไม่ถูกการเวลานั้นอ่ะไปบอกตอนนั้นโอ้กลายเป็นการประจานเขา <laughs> หรือว่าเขากำลังเหนื่อยอยู่กำลังวุ่นวายอยู่อย่างเงี้ยไปตักไปเตือนเขามันไม่พร้อมที่จะฟังหรอก ข้อนี้สำคัญที่สุดเลย เขาเลยเอาการขึ้นมาก่อนการจริงหวานประโยชน์เมตตา ถ้าเรามีห้าประการเนี้ย เราก็พูดได้ตักเตือนได้แนะนำได้